เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองฮะสำหรับวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนมาดูภาพโปรโมทรวมถึง concept art ของลูกแก้วลูกที่ 3 ของซีซั่นใหม่ล่าสุดของเรานี้นั่นเองฮะซึ่งจะมีการอัปเดตที่เซิร์ฟเวอร์จีนในวันพฤหัสบดีนี้สำหรับลูกแก้วลูกนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือจะไม่มีตัวละครใหม่ แต่จะหยิบทางด้านของ skin ระดับสีทองและระดับสีม่วงของตัวละครที่มีอยู่แล้วเอามาให้ทุกคนได้สุ่มกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นเราดูกันที่ภาพโปรโมทภาพแรกกันก่อนสำหรับภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพโปรโมททั่วไปฮะจะบอกถึงว่ามีตัวละครอะไรเป็น skin ทอง และมีตัวละครอะไรเป็น skin ระดับสีม่วงกันบ้าง จากภาพนี้ฮะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนฮะจะมีทางด้านของนักสำรวจแร่หรือ Prospector ฮะแอบอยู่บริเวณหลังประตู แล้วก็มี Black and White หรืออูฉางนั่นเองนะครับผมอยู่ด้านหลังของเกอิชา โดยทางด้านของขาวดำหรือ Black and White และทางด้านของนักสำรวจแร่เนี่ยจะเป็น skin ระดับ A หรือระดับสีม่วงนั่นเอง ส่วนทางด้านของเกอิชาเนี่ยจะเป็น skin ระดับ S หรือว่าระดับสีทองนั่นเองนะครับผมดูจากรูปเนี่ยเกอิชาจะมีความสวยงามมากๆฮะแล้วเพื่อนๆลองสังเกตทางด้านของกระจกด้านขวาของเกอิชาเนี่ยฮะจะเป็นอีกหนึ่งร่างเวลาเธอโกรธหรือว่าเธอทำการโจมตีนั่นเองนะครับผมคราวนี้ทางด้านของเว็บไซต์จีนเนี่ยมีการปล่อยทางด้านของ concept art มาแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปดู concept art ชัดๆฮะว่าร่างปกติและร่างที่เธอโกรธเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนั่นเอง เริ่มต้นฮะเราจะดูกันที่รูปแรกกันก่อนก็คือเป็นร่างเดิมร่างปกติของเธอตอนที่เธอยังไม่โจมตีหรือเธอยังไม่โกรธฮะสำหรับร่างนี้เราดูจากบนลงล่างนะครับผมเธอจะมีการมัดผมนะครับผมมีปิ่นปักผมมีการแต่งหน้าคล้ายๆกับพวกงิ้ว หรือว่าเป็นนางรำของประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะหน้าของเธอจะมีลักษณะสีขาวนะฮะมีทาปากนิดนึงมีทาตานิดนึงนะฮะไล่ลงมานิดนึงฮะมีการสวมใส่สร้อยไข่มุกและชุดของเธอ เป็นชุดสีเขียวออกแบบเหมือนเขียวมรกตนะฮะแล้วก็มีเป็นลวดลายของดอกไม้สีแดงประดับประดาอยู่ฮะมีการสวมใส่ทางด้านของถุงมือฮะสีขาวใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย มีผ้าคล้องไหล่นะครับผมอยู่บริเวณแขนของเธอทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าชุดนี้สวยมากๆ และเมื่อใดก็ตามฮะที่เธอมีการพุ่งโจมตี ไม่ว่าจะโจมตีโดนหรือไม่โดนนะครับผมเธอจะมีการเปลี่ยนร่างไปอีกหนึ่งร่างฮะโดยอีกหนึ่งร่าง ผมของเธอจะปล่อยยาวออกมาเป็นผมสีแดงฮะบริเวณด้านหน้าของเธอเหมือนมีการใส่อะไรที่ดวงตาด้านซ้ายด้วย เป็นสีทองทองคล้ายๆกับงูนะครับผมแล้วก็ใบหน้าของเธอยังคงขาวอยู่ ชุดของเธอมีการเปลี่ยนแปลงไปฮะชุดจะเป็นคล้ายๆกับชุดแต่งงาน ชุดสีขาวมีลายดอกไม้สีแดงอยู่ด้านซ้าย อาวุธประจำตัวของเธอฮะจากรูปเนี่ยเราเห็นมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย พัดของเธอจะเป็นคล้ายๆกับมีพวกอสรพิษ หรือว่างูเลื้อยอยู่นั่นเองฮะก็อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของ concept art ของเกอิชานะครับผมสำหรับ concept art ของตัวนักสำรวจแร่กับทางด้านของขาวดำเนี่ยยังไม่มีการปล่อยออกมา แต่ก็มีภาพโปรโมทอีกหนึ่งภาพฮะที่เป็นภาพรวมตัวละครตอนจิบชาอยู่นั่นเองฮะเรามาไล่เรียงดูกันไปฮะจากซ้ายไปขวาแล้วกันฮะซ้ายสุดจะเป็นทางด้านของ Priestess นั่นเองนะฮะหรือนักบวชสาวฮะจะมาในชุดสีเขียวนะครับผมกำลังนั่งจิบชาไล่มาทางซ้ายอีกนิดนึงครับเป็นทางด้านของ Perfumer หรือราชินีน้ำหอมเนี่ยกำลังเทน้ำชาใส่จอกหรือใส่แก้วอยู่นั่นเอง ถัดมาอีกนิดนึงฮะเราจะเจอกับทางด้านของ forward หรือกองหน้านะครับผมสวมใส่เป็นเสื้อสีขาวกางเกงสีแดงฮะมีผ้าพาดไหล่สีแดงอยู่ด้วยฮะค่อนข้างจะดูเท่อยู่เหมือนกันเหมือนเป็นพ่อบ้านหรืออะไรประมาณนี้ฮะถัดมาตรงกลางอีกนิดนึงฮะเราจะเจอกับทางด้านของ Black and White ฮะเหมือนยื่นอะไรให้กับคุณหมออยู่นะครับผม Black and White เนี่ยผูกเปียเนี่ยค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวขวาสุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของนักสำรวจแร่หรือ Prospector นั่นเองนะครับผมที่เป็น skin ระดับสีม่วง จะมาในเสื้อสีดำฮะเหมือนเสื้อตรุษจีนใส่กางเกงสีแดงเสื้อด้านในสีแดงนะครับผมก็มีความสวยงามแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูภายในเกมว่าจะเป็นประมาณไหน และอีกหนึ่งตัวฮะจะเป็นทางด้านของนักสำรวจหรือว่า Explorer นั่นเองฮะจะนั่งอ่านหนังสือของเขาฮะอยู่บริเวณทางด้านของกระถางธูปสีทองนั่นเองฮะถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆจะมองไม่เห็นเลยฮะจะมาในชุดสีแดงฮะมีเสื้อด้านในสีเขียวผมเป็นสีขาวหนวดสีขาวเหมือนลุงแก่ๆคนหนึ่งนั่นเองฮะและตัวสุดท้ายจะเป็นทางด้านของเกอิชานะครับผมเธอนั่งอยู่กลางภาพกลางรูปเลยนะครับผมจะมาในชุดสีเขียวนะฮะแล้วก็มีเหลือบสีแดงพัดของเธอจะเห็นได้ชัดเจนเลยฮะเป็นพัดสีดำออกสีแดงนะฮะแล้วก็มีทางด้านของอสรพิษล้วงงูเลื้อยๆอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมโดย skin ทั้งหมดฮะจะถูกยัดเข้ามาอยู่ในลูกแก้วลูกที่ 3 ของซีซั่นล่าสุดฮะซึ่งเซิร์ฟจีนจะเปิดให้สุ่มในวันพฤหัสบดีนี้ ใครอยากได้ก่อนก็มาสุ่มที่เซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับผมและเพื่อนๆทุกคนละฮะมีความคิดเห็นยังไงของแต่ละ skin เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ skin โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็น skin ระดับสีฟ้าส่วน Black and White และทางด้านของนักสำรวจแร่จะเป็นสีม่วง ส่วนเกชาจะเป็นสีทองนั่นเองนะครับผม วันนี้ข้อมูลครบถ้วนนะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันไว้ด้วยวันนี้น่าจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ